นารูโตะในที่สุดก็ได้พบกับศัตรูที่ยากที่สุด หลังจากที่นารูโตะและคางูยะได้ทำความเข้าใจกัน อินดราอาศัยช่วงที่คางูยะอ่อนแอกลับกลืนกินคางูยะ นารูโตะอดไม่ได้ที่จะเหงื่อแตก ตอนนี้ดวงตาของอินดราไม่ใช่เนตรวงแหวนอีกต่อไป เขาได้รับร่างกายของโอโตสึกบริสุทธิ์ดวงตาได้กลายเป็นเนตรสีขาว และวิวัฒนาการเป็นเนตรวงแหวนจุติที่สูงกว่า พร้อมกับเปิดเนตรวงแหวนก้าวกุยุกิที่หน้าผาก เขาลอยอยู่กลางอากาศมองลงไปที่นารูโตะและพูดว่า วิญญาณแห่งอนาคต คิดจะกลับมาอดีตเพื่อเป็นพระผู้ช่วยให้รอดงั้นหรือ ถึงกับเลือกฉันเป็นหมากในแผนของเธอ นารูโตะหันกลับมาเผชิญหน้ากับอินดรา เขารู้สึกทึ่งอย่างจริงใจว่าอินดราเกินความคาดหมายของเขา พูดตามตรงการเป็นเครื่องสังเวยนั้นน่าเสียดายจริงๆ แม้ว่าความคิดจะโง่เขลา แต่ถึงอย่างนั้นนารูโตะก็ยังถามอินดราว่าในเมื่อรู้ความจริงแล้ว ทำไมไม่ร่วมมือกับพวกเขาเพื่อต่อสู้กับโอซึซึกิในอนาคต อินดราปฏิเสธคำเชิญของนารูโตะอย่างไม่ต้องสงสัย เขาในอดีตไม่ต้องพึ่งพาใคร ในอนาคตเขายิ่งไม่ต้องการ เขาสาบานว่าจะยึดมั่นในแห่งความโดดเดี่ยวจนถึงที่สุด ผู้ปกครองมีได้เพียงหนึ่งเดียว อินดราจู่ๆก็ย่อมือทั้งสองลง พื้นดินแตกสลายทันที จักรสีน้ำเงินเข้มพุ่งออกมาจากใต้ดิน สุดท้ายก็ไหลเข้าสู่ร่างกายของอินดรา เขากำลังดูดซับมากขึ้น จักรของผู้คนในอินฟินิสคิโยมิ โอบิโตะเห็นดังนั้นจึงใช้คามุยเพื่อหยุดการกระทำของอินดรา เจ้าอินดราคิดจะลงมือทีหลังงั้นเหรอ อาชูรามาถึงก่อนแล้ว จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังของโอบิโตะ ในร่างกายของคางูยะเขาสามารถเห็นได้อย่างชัดเจน ในกลุ่มนี้ความสามารถด้านมิติของโอบิโตะคือปัจจัยที่ไม่แน่นอนมากที่สุด ดังนั้นคนแรกที่เขาต้องการกำจัดก็คือโอบิโตะ มือที่ปกคลุมด้วยแสงสายฟ้าพุ่งตรงไปยังโอบิโตะ โอบิโตะเข้าสู่โหมดทะลุผ่านทันที มือของอินดราทะลุผ่านร่างของโอบิโตะในที่สุด แต่ริมฝีปากของเขากลับยกขึ้นอย่างแปลกๆ เขายื่นมืออีกข้างที่ว่างออกมาอย่างรวดเร็ว และใช้ห่วงเกวียนวิราซากะ พื้นที่ที่เชื่อมต่อกับหลุมดำคือพื้นที่คามุยของโอบิโตะ มือของอินดราสอดเข้าไปในหลุมดำ จับตัวจริงของโอบิโตะได้โดยตรง กระดูกสีเทาที่ฆ่าได้ถูกแทงเข้าไปในโอบิโตะโดยไม่ลังเล ความเร็วของมันเร็วมากจนโอบิโตะไม่มีเวลาที่จะใช้อิซานางิ ดวงตาของเขาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ยากที่จะเชื่อว่าอินดราสามารถคำนวณได้ในขณะที่สัมผัสกับเขา ได้คำนวณแล้วว่าตัวจริงของเขาจะปรากฏในตำแหน่งใดในพื้นที่คามุย อินดรายิ้มอย่างมีเสน่ห์และชั่วร้าย รับรู้ระยะห่างของมิติที่ไกลโพ้น นี่คือหนึ่งในความสามารถของเนตรวงแหวนจุติ นารูโตะรีบวิ่งไปอุ้มโอบิโตะ มองดูร่างของโอบิโตะที่กระดูกสีเทาที่แตกออกไป เขาใจสลาย รีบใช้พลังแห่งแสงช่วยโอบิโตะต่อชีวิต โอบิโตะบอกนารูโตะว่าอย่าเสียแรงเลย เขารู้สึกขอบคุณนารูโตะที่ในสองชีวิตได้ช่วยเขา ให้หลุดพ้นจากโลกที่สิ้นหวังนี้ เสียดายที่ไม่สามารถช่วยนารูโตะจนถึงที่สุด เขาบอกให้นารูโตะเก็บจักราไว้สู้กับอินดรา เขาเชื่อว่านารูโตะจะสามารถเอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้ เมื่อโอบิโตะกลายเป็นเถ้าถ่าน นารูโตะทิ้งน้ำตาแห่งความไม่ยอมแพ้ แต่ความจริงไม่ได้ให้เวลาเขาเศร้ามากกว่านี้ เห็นอินดราเปิดแขนทั้งสอง นี่คือสัญญาณก่อนใช้เทนโนะอามิจิคุ นารูโตะรีบมาหาซาสึเกะ และเปิดใช้งานคาถาเทพสายฟ้า ย้ายซาสึเกะไปคนเดียวทันที ไปยังที่ที่มีคุณในเทพสายฟ้าอยู่ไกลออกไป ซาสึเกะที่ปรากฏตัวขึ้นในระยะไกลมีสีหน้าตกใจ เขาตะโกนขึ้นฟ้าว่านารูโตะนายจะทำอะไร สาเหตุที่นารูโตะย้ายซาสึเกะออกไป เพราะตอนนี้โอบิโตะไม่อยู่แล้ว หากพวกเขาอยู่ด้วยกัน ถูกขังอยู่ในมิติใดมิติหนึ่งจะเป็นการเสียเปรียบอย่างมาก ข้างหน้ายังไม่รู้ว่ามีความเสี่ยงที่ไม่รู้จักอะไรบ้าง ดังนั้นนารูโตะตัดสินใจให้ตัวเอง และมาดาระที่มีเป็นการป้องกันชีวิตไปสำรวจดูก่อน เมื่อเทนโนะอามิจิคุถูกเปิดใช้งาน นารูโตะและมาดาระถูกอินดราย้ายไปด้วยกัน ไปยังทะเลทรายที่กว้างไกลสุดสายตา นี่คือมิติทะเลทรายของคางุยะ สภาพแวดล้อมรอบๆที่ใกล้ เจ็ดสิบ องศาทำให้อากาศพร่ามัว นารูโตะจุดไฟเสื้อคลุมสีทองขึ้นและยิ้มพูดกับมาดาระว่า ลุงมาดาระ ฉันพูดความจริงไปแล้ว การต่อสู้ครั้งต่อไปนี้ฉันก็ไม่มีความมั่นใจอย่างแน่นอน ทะเลทรายแห่งนี้อาจจะเป็นสุสานของเรา มาดาระถอดเกราะรบที่สวมอยู่ เขากำหมัดและยิ้มอย่างกระหายการต่อสู้ เรียกฉันว่ามาดาระ อินดราที่ครองฟ้าอยู่มองลงมาที่สองคนเบื้องล่างอย่างเย็นชา การต่อสู้ครั้งสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้น